สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ สวัสดีครับ รถผมหายไปไหนเนี่ย
โดนขโมยไปแล้วไม่รู้ไปไหนตามหาอยู่ตอนเนี้ย
ตายเลย
ไม่รู้ใครขับไปแล้ว
นู รถหายครับพี่น้อง นี่ปกติจะจอดอยู่ตรงนี้ครับ หายไปแล้ว สวัสดีครับ ช่างโบ้ รถผมหายไปไหนเนี่ย นู <laughs> ตายตายตาย หายไปไหนมาเนี่ยช่างโบ้เนี่ย ฮะ เกี่ยวข้าว โอ้ กันจริงจริงปิดก่อนปิดก่อน รถหายอ่ะ ทำไงจะหาเจอนี่วันนี้ นู แก้วรถผมหายไปไหน
อยู่
ฮะ
อยู่บ้านเท่าแก่ครับ
ทำไมอ่ะ
ฝนตกกลับไปเก็บ แต่มันก็เปียกแล้วแหละค่อยเก็บฝนหยุดก็เก็บ
นูไม่ใช่มันขึ้นสนิมหมดแล้วบ่ ฮะ
เสร็จแล้วก็ไปจอดไว้ไม่ตกเอ้าเอ้าเอ้า ตกได้ไงเมื่อเช้าเนี่ย
โอ
ผ้มก็คิดมาดูแล้วผมไม่รู้ไปจอดไหนรถนี่ก็คาอยู่ตรงเนี้ย
ย
ผมไม่กล้าถอยเท่าไหร่ ก็เลยไปจอดไว้นู่น
ไม่ใช่สนิมขึ้นหมดแล้วบ่
ไม่กินหรอก
หึ
ยังไม่ตกเลยเมื่อเช้าเนี่ยมาเก็บ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
หึ
สบายใจได้เลยเนี่ย
นี่ อยู่บ้านเท่าแก
บ้านเท่าแก่
ไม่มีที่จอดบ่
มีนี้มีไหนตรงเนี้ย
แล้วบ้านเท่าแกมีที่จอดบ่
นี่ลงไอ้หน้าบ้านตรงลงแมคโคร
ไอ้ตรงโรงแมคโครนั่นนะ
เอา
เสร็จแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว
อืม
ไปทำสีที่ไหนนะ
อุ่นใจแล้วว่า
อุ่นใจทำแล้วก็อุ่นใจเลย
อุ่นใจ
แต่ทำที่ไหนไม่ค่อยอุ่นใจอะทำที่อื่น
ไอ้ฝนก็ตกมาแหม ทำอะไรช่างเทือง
น้ำขังแรกตกแรงกันนั่นเช้านะ
ฮะ
แต่ว่าตกไหม
ตก
โอ้ เนี่ยอะไร
เดี๋ยวแจ็คมารถแล้วบ่
ยังฟ้า
ยังไม่เสร็จเหรอ
ใส่ไม้วันมั้ง
แล้วไอ้ยักษ์ใส่ไม้ยัง
ยัง
นู่
จะรีบใส่ไปไหนต้องทำเสร็จก่อนค่อยใส่
จริงเหรอทำสีเสร็จก่อนป่ะ
ทำสีเสร็จ
อ๋อ
เอาไปโคนขึ้นกระบะไปอะไรทำสีเรียบร้อย
ป่ะเดี๋ยวพา ไปดูเจ้ายักษ์หน่อยครับอยู่บ้านชายใหญ่ ไอ้ฝนก็ตกดีจริงๆดูตกมาอีกแล้ว ของลูกค้าผู้สิงห์ก็ยังไม่เสร็จนะครับ จุยกระนุยมินู ทั้งฝนทั้งหนาวเลยครับ โอ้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 ย โอ้ยตายเลย โดนฝนสาดไหมเนี่ย ลงรถก็โอ้โห เล็ก ชายใหญ่ อยู่ไหม นี่ เอา ตรงไฟท้ายยังไม่ใส่เหรอ นี่ไง โอ้โห โดนฝนจนได้ไหม ต้องขัดอะ เอาไปทำสีต้องขัดทั้งคันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เนี่ยเอาไปทำสีต้องขัดทั้งคันเลย ชายใหญ่ไปไหนเนาะชายใหญ่ น่าจะเอามาหน้าหน่อยครับให้มันพ้น อ่า พ้นฝนเนี่ยเดี๋ยวขยับมาหน้าหน่อย ไม่รู้ว่ากุญแจอยู่หรือเปล่านะ อยู่ โอ้ย ต้องไปหน้าหน่อย ลมเต็มยัง อยู่ไหมชายใหญ่เหมือนไม่อยู่บ้านนะ แต่รถอยู่นะแต่ว่ารถเก๋งไม่อยู่ นี่เร่งขึ้นดีจริงนี่นี่ โอ้ มีคนอยู่เมียอยู่ มาแล้วโอ้ย ทำโรงจอดรถเยอะๆหน่อย อ่ะตอนนี้ก็อยู่ในร่มพอดีพอดีแล้วมั้ง เออพ้นฝนอยู่นะ ชายใหญ่ก็หนีไปแล้วครับ ว่าจะถามตรงไหนว่าเอาไปทำสีได้ยัง ไม่รู้ว่า ยังต้องทำอะไรเพิ่มหรือเปล่า น่าจะเหลือต่อเอ่อ สวิตช์ยกดัมอ่ะ ยังไม่ได้ต่อเลย เป็นไงครับ ทรงนี้ได้ไหมพี่น้อง นี่ครับ ฝาท้ายเรานี่แบบเรียบครับไม่มีกระดูกครับ เพราะว่าเราใช้เหล็กหนาอยู่ สี่มิลครับ ถ้ามาบ้านชายใหญ่นี่ก็นี่แหละจะได้ยินแต่เสียงนก นะครับนกแก้ว ใครชอบทรงนี้ก็ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ <laughs> ก็ยังเหลือ ตรงนี้อีกนะครับงานแก้กันชนนะครับ นี่ งานแก้กันชน ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ โอ้ยังเหลือใส่โลโก้ข้างหน้า แต่ว่าเขาส่งมาแล้วแหละ ตรงนี้ ยังไม่ได้ติดตั้งเลย ก็ตอนนี้ก็ยังเลือกสีอยู่ครับ เลือกสีอยู่ไม่รู้จะเอาสีอะไรดี ยัง นึกไม่ออก แต่มีคนบอกว่าเอาสีน้ำเงินแก้วมุกนะครับน้ำเงินแก้วมุกนะครับ ก็สวยอยู่นะน้ำเงินแก้วมุก ใครมีสีสวยๆ ส่งมาให้ดูหน่อยครับ เฟซบุ๊ก ณัชนินจารัตน์ครับ คันนี้ที่จะใส่ชุดเลนเข้าไปก็ต้องด้ามขวานนะครับ ด้ามขวานเบ้า เบ้าบันไดนะครับ แล้วก็ แคปเลสนะครับ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์ บางคนให้แต่งเป็น รถไฟนะครับ ก็ ก็น่าสนใจอยู่ เดี๋ยวเก็บไปคิดก่อน ว่าจะแต่ง แบบรถไฟหรือเปล่า หรือว่าจะแต่งแบบเรียบๆนะครับ ความสูงของตัวรถนี่ผมว่าพอดีแล้วครับข้างหน้านะครับ ต่ำกว่านี้ก็วิ่งดินไม่ได้แล้วนะครับ ต้องถอดกันชน ขนาดนี้กำลังพอดี อันนี้ก็ยังต่ำนะ ต้องยกหน้าขึ้นหน่อยครับ ต่ำแน่นอนเนี่ย เกรดดินแน่นอน อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูฝาท้ายหน่อยครับ นี่ครับใส่เหล็กสโลปแล้วนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ดินมาเกาะตรงนี้ครับ สนิทดีหรือเปล่าฝาท้ายนี่ โอ้ เนียบเลย สนิท ใช้ได้ใช้ได้ โอ้นี่เชื่อมไม่เต็มนะ ไม่เป็นไรครับ เห็นว่าเขาว่าเชื่อมเต็มแล้วมันบิด เหล็กมันบิดนะครับ ครับผมก็ติดตามตอนต่อไปครับผม เดี๋ยวจะเอาเข้าไปทำสีแล้วนะครับ อีกวันสองวันนะครับ เดี๋ยวให้ชายใหญ่เก็บรายละเอียดอีกหน่อยหนึ่งครับ น่าจะยังไม่เสร็จนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ